สวัสดีค่ะ พี่หยกนะคะ พี่หยกจะมาเล่าถึงความประทับใจ ของอาผลิตภัณฑ์ของ แม่มด ก็คือ ตัวนี้แม่มดไฟเบอร์ คือเมื่อสี่วันก่อนเนี่ยน้องชายอ่ะคือมีปัญหาว่าเขาอ่ะ หนักหัวมากๆ แล้วเขาก็กินอะไรก็กินไม่ได้แบบอาเจียน ได้กินอะไรก็ยังอาเจียนเลย แล้วก็ ลุกขึ้นไม่ได้หนักหัว แม่ก็เลยบอกว่าให้พาไปหาหมอ พี่หยกพี่หยกก็ไปที่บ้าน พอดีติดตัวนี้ไปด้วยแม่ ไฟเบอร์แม่มด ก็เลยบอกว่าก็เลยถามเขาว่า เออ จะไปหาหมอไหมเขาบอกว่าไม่ไปหรอกพี่เดี๋ยวคงหายก็ถามเขาว่า เขาได้ถ่ายบ้างบ้างไหมบ้างหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ได้ถ่ายมาสี่วันแล้วพี่หยกก็ตกใจฮะไม่ได้ถ่ายมาสี่วันแล้ว พี่หยกก็เลย เอาแม่มดไฟเบอร์เนี่ยให้เขาทาน โหวันเดียวรู้เรื่องเลย เขา โทรไปโทรไปถามบอกว่าได้กินยังบอกว่ากินแล้วแล้วก็ โหถ่ายดีมากเลย แล้วตอนนี้เนี่ยน้องชายก็กลับมาใช้ ชีวิตปกติในชีวิตประจำวันเขาลุกขึ้นมาแล้วก็ทานอาหารได้ แล้วก็ อาการมึนศีรษะก็หายไป พี่หยกก็ดีใจมากๆก็นี้ตอนนี้ก็คือยังตาก็ตามผลเรื่องเกี่ยวกับ ให้เขากินกาแฟอยู่เพราะว่าเขาเป็นโรค ความดันเบาหวานแล้วก็เป็นโรคไตด้วย ก็ขอบคุณ แม่มดไฟเบอร์ที่ ช่วยทำให้ ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงโดยเฉพาะว่า ตัวเนี้ย ตัวแม่มดไฟเบอร์ตัวเนี้ย ก็คือเหมือนกับว่าน้องชายเนี่ยกินยาประจำแล้วก็ กินอาหารไม่ครบ ห้าหมู่ โดยโดยได้ว่าผักผลไม้นี่จะคือไม่ค่อยได้กินเลยระบบการถ่ายการขับถ่ายนี่น่าจะมีปัญหา พอได้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยเหมือนไปเสริมไปไปเสริมสร้างแล้วก็ไปขับ ไปกวาดสิ่งสกปรกในลำไส้ในกระเพาะอาหารแล้วก็สารพิษในร่างกายที่ตกค้างเนี่ย คือพี่หยกก็บอกอธิบายเขาฟังว่า เนี่ยลองกินดูนะว่า เพราะว่ามันดีมากๆเลยแล้วก็มันดีกับสุขภาพมันจะทำหน้าที่ เอ่อชำระล้างคือ สิ่งที่เป็นพิษในร่างกายเนี่ยให้ออกไป เขาก็เชื่อแล้วก็กินเขาบอกโหพี่ ประทับใจแล้วก็โทรมาขอบคุณ พี่หยกก็ขอบคุณนะคะแม่มดไฟเบอร์ที่ทำให้ น้องชายของพี่หยกเนี่ย เปลี่ยนความคิดที่แบบว่าเขาคือเขาก็ไม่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 ชอบที่ว่าจะกินอ่าของพวกนี้ แล้วก็ ทำให้เขาเนี่ย เปิดใจแล้วก็กินแล้วก็มีผลลัพธ์แล้วก็โทรมาขอบคุณ พี่หยกก็ขอบคุณ แบรนด์แม่มดออนไลน์ทุกทุกผลิตภัณฑ์ที่ไปสร้างสรรค์สิ่งดีให้ผู้คนแล้วก็ทุกๆคนได้มีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ